แถม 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 สวัสดีทุกคน มื้อนี้สิมาจวดตำซั่วคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮามีหอยมาใส่พี่น้องนี่ มีหอย หอยเชอรี่ เชอรี่ แล้วกะมีปูนำพี่น้อง จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้สิตำเองมื้อนี้ เดี๋ยวสิแซ่บให้เบิ่ง เอ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพี่น้อง มื้อนี้มากินตำซั่วคือเก่าพี่น้องนี่ มื้อนี้เฮาได้หอยใส่นำเนาะ ได้หอยแล้วกะกะปูพี่น้อง ผักเฮามื้อนี้กะ เฮาเน้นผักหอมเนาะ นี่ ถั่วงอก แล้วกะมีหนังนำพี่น้อง หนัง มาเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้ตำเองพี่น้อง โอ้ เด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำอ้ายก่ำ Channel เนาะ มา มา โอ้ย จวดจ๊าดขนาดพี่น้อง กินกลางแสงแดดนิดนึงพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ที่ว่าจากบ้านเกิดเมืองนอนไปทำงานเมืองนอกเมืองนาพี่น้อง อาจจะคงคิดถึงเนาะ ที่ว่าเคยกินตั้งแต่เก่าแต่เดิมเนาะ ປູພີ່ນ້ອງ. ແດດສ່ອງ. ມາ ມາ ຄັກອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ຕິດມືທຸກຄົນ. ຕັກຍາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາຫອຍໄດ້ກ່ອນ. ກິນຕາກແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ສະໝຸຍນະ. ມາເດີ ມາເດີ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ.
ໂອ້ຍ ວ່າແຕ່ມັນຊິບໍ່ແດດທຸກຄົນ ແດດຈ້ອຍ. ມື້ນີ້ກະ ອ້າຍກ່ຳ Channel ກະຊິຂໍຝາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງສ້າງຊ່ອງຢູທູບພີ່ນ້ອງ ຝາກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ ເຂົ້າໄປຕິດຕາມແດ່ເດີເນາະ. ຊ່ອງຢູທູບກໍມີຊື່ວ່າ ບ່າວລາວຖິ່ນຈຳປາເນາະ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນຫຼາຍທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມເນາະ ເຂົ້າໄປຕິດຕາມອ້າຍກ່ຳ Channel ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຮ້ອນຫຼາຍ. ຕອນແລກຄິດວ່າຊິບໍ່ແດດພີ່ນ້ອງ.